อื้อหือสองตัวเน้นๆคมเหรอ อืม คนเดียวเอาอยู่ เฮ้ย โอ้ เกือบตาย โอ้หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอ้ ซีโฟ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กับปืน Galil นะครับ ปืนกระบอกใหม่จากซีซั่นหกนะครับ เป็น Galil ในโมเดลที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ นี่ถ้าผมถอดบาเรลนะครับ ทุกคนจะแบบ อ๋อ มันคืออย่างนี้นี่เองนะครับ ก็คือปืน Galil กระบอกนี้ครับ เป็นโมเดลในยุคปืน Cold War นะครับ มันมี Galil ก่อนหน้านี้ของ Modern Warfare ใช่ไหมอันนั้นจะแบบว่าทันสมัยขึ้นครับ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นดีครับ จากการเล่น เอส เอฟ หรือว่า Counter หนึ่งจุดหก นะครับ มันจะเป็น Galil โมเดลนี้เลยนะครับ โคตรเท่ผมบอกเลยผมชอบกว่าของ Modern Warfare เยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันดูแบบคลาสสิกแล้วก็ดูดุกว่าเยอะเลยนะครับ ส่วนคลิป Galil วันนี้นะผมจะมารีวิวในเกม Black Ops Cold War นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศการรีวิวเกมมาอยู่ในโหมด multiplayer บ้างนะครับ เดี๋ยวกลัวลง Warzone บ่อยเดี๋ยวอาจจะเบื่อกันนะครับ อันนี้เราก็จะได้แบบว่าเจอศัตรูยิงรัวๆกับปืนหลักของคลิปเราเลยนะครับ แต่ไม่มีปืนอื่นมาปนเลยนะอันนี้ โอเคเดี๋ยวเราตามไปบู๊กันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนเรามาอยู่ใน map Hijack นะครับ เป็น map เรือสุดหรูสุดคลาสสิกของภาค Black Ops นะครับ มาเรามาดูกันว่า Galil ใน Cold War เนี่ยจะสู้ Galil ของภาค Modern Warfare ได้มั่งไหมครับ โอ้ เดี๋ยวนะ recoil ยิงแล้วเป้า เป้าดึงลงอย่างนั้นเหรอ โอ้ that's new เสียงปืนเป็นไงบ้างทุกคน ถูกใจไหม โอ้ recoil ใช้ได้ อื้อหือสองตัวเน้นๆมีไหมเฮ้ยเขาน่าจะสลับเกิดละไอเพื่อนทำอะไร จะเนียนหลังอย่างนั้นเหรอ ไปเกิดใหม่ละฝั่งนู้นเฮ้ย ได้หลังคนเฮ้ยเขาวิ่งขึ้นไปข้างบน ไม่ใช่ โอ้โหเสียงใครข้างบนวะ วิ่งกระตึกตักเลยโห เดี๋ยว ยิงใส่ศพอะไรขนาดนั้นวะน่ะ เดือดไปเป้าอุ้ยเฮลิคอปเตอร์มา น่าจะเป็นของฝั่งนู้น โอ้โห ฝั่งนู้นด้วย เป็นแค่ support นะครับ อาจจะไม่รุนแรงเท่าไหร่ แต่ว่าก็ป่วนได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ คมเหรอ อืม มีไหม โอ้โหโซคิลเลอร์ เฮ้ย โอ้โหหลังเข้า เหมือนข้างในจะมีอีกนะ หืมยิงแบบ เน้นโอ้โหฮอซัดมันชุดเดียวแตก เรายังไม่มีเวลาไปยิงมันนะครับ ไซก็ต้องยึดฮอก็ต้องยิง คนก็ต้องเจอ ไม่กอด โอ้ได้ตัวหนึ่ง อุ้ยโอ้โหมี sentry ด้วย ไอ้ฝั่งนู้นของเล่นมันเยอะจริงๆเลย โอเคเรา ยู เอ วี ไปก่อน โอเคครับเขาเกิดฝั่งนู้นละ ดูจาก ยู เอ วี ต้องวิ่งมาดักหน่อยนะครับอู้ trophy ไม่เป็นไร ไว้ ก็เคลียร์ trophy ออกไปอุ้ยระเบิด <laughs> แบบ เห็นแล้วแต่ว่าไม่ทันนะครับ นายใช่ไหมที่ปาระเบิดโอ้โหเข้าหัวอีกแล้ว ตอนนี้ผมจะทำ damage เป็นหลักนะครับแล้วก็ ปล่อยหน้าที่ ยึดพื้นที่ให้เพื่อนเอา <laughs> เอาง่ายคืออู้นั่นเองครับยิงอย่างเดียว อยากโชว์ Galil ให้โลกได้เห็นนะครับอุ้ยอ๋อนี่ไงห้องใต้ดิน โอ้โหเข้ายากหน่อยอ่ะถ้าผมอยู่อย่างเงี้ยเอ้ย คีโมจัด หลังเข้าหรือเปล่า ไม่มี อ๋อต้อง alert ไว้เราอยู่คนเดียว นี่ผมยึด site ชิวๆคนเดียวเลยนะ เอามาแล้วคนหนึ่ง contest อยู่ นายใช่ไหม คนเดียวเอาอยู่ครับ คนเดียวเอาอยู่ ไม่ ระเบิดดักไว้ก่อน มาเด ยิงรอเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเอ้ย timing ผมเอาเป้าออกพอดีแล้วเขาโผล่ออกมาเว้ย โชคร้ายมาก ระยะเนี้ยไม่พลาด กดยับ กระสุนจะหมดว่ะทุกคน เฮ้ย โอ้เกือบตาย ยังดีสวนได้ทันครับ โอเค เรายึดต่อเลยแล้วกัน สวยเพื่อนเพื่อนเคลียร์ให้อุ้ย trophy เคลียร์ อ้าวนั่นเพื่อน คนมาข้างหลัง โอ้หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอ้ ซี โฟร์ หนีไม่ทันนะ เล่นแต่ของรุนแรงกันจริงๆเลย มาดิ แตะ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  ไม่เจอใครแตะแตะไปก่อนตอนแรกบอกจะไม่ยึด site ไม่ใช่เหรอทำไมผมยืนอยู่ใน site อย่างเดียวเลยวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนข้างบนนี้มีเสียงคนนะ เฮ้ยนี่ไงเรา ตกกระจายหมดเลย วาง trophy ก่อน เราก็อยู่ใน site ได้นานนะครับ เราจะไม่โดนระเบิด โอ้หลังเข้า โดนยิงเนี่ยแหละ นะเดี๋ยวลองใส่ของแต่งใหม่นิดนึง โอ้บวกระยะ damage ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหนลองสิ อาจจะยิงได้แรงขึ้นนะครับ เราบวก damage นะครับ เฮ้ย minigun หน่อยปะ ใครมายิงหน้าพังหมดอะ โอ้โห <laughs> มาดิ เฮ้ย ดักเกิดก่อน ตาย ยิงไม่เหลือ <laughs> มาดิผมมี minigun อุ้ย ซีโฟ กระสุนหมดกระสุนหมด โดน snipe จนได้ เฮ้ยข้างในเสียงคน วิ่งออกมา ป้ามเรียบร้อย <laughs> สายดักถือมีดวิ่งก่อนอุ้ยหลังเข้า โอ้ยถือมีดวิ่ง เฮ้ยซ้ายอยู่ข้างล่างไป บอกเลยว่าเราทำเพื่อทีม เอาละเราน่าจะชนะใสๆครับเพราะว่ามีคนอย่างเราอยู่ในทีมยังไงล่ะ <laughs> Yeah victory reloading nice nice โอ้ยช็อตนี้สวยครับ <laughs> นายเป็นใครเนี่ยเพื่อนเราปล่อยไม่ให้ไปอยู่ข้างบนได้ไงวะ โอ้ยหัวหลุดเลย <laughs> ผมว่า damage ค่อนข้างโอเคนะแล้วก็เรื่อง เอ ดี เอส เดี๋ยวอาจจะต้องใส่เพิ่มได้มากกว่านี้อุ้ยตกใจหมด เอ้าเขาอยู่ใต้ดินกันเหรอ โอเคเริ่มชินแล้วครับ โอเค ผมใส่กระสุนสี่สิบนัดแล้วก็ reload เร็วมาด้วยนะครับฮู้ปืนอะไรอ่ะธนูเหรอ <laughs> เขาเอาธนูสวนผมตายเลย โอ้ยิงระยะไกลก็โอเคแล้วเนี่ย ครับโอ้โหหลังแตกพวก เอส เอ็ม จี เนี่ยมันวิ่งกันซิ่งจริงๆเลย ไปเราไปทำธงข้างบนหน่อยแล้วกัน อ้าวเขาอยู่ไหนวะ โอเค ตัวนึง อ่ามาฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง เราต้องไป capture จุดก่อนนะครับเฮ้ย โอเค จิ้มยาหน่อย โอ้โหเกือบตาย ว้ายระเบิด เอา trophy ก่อนแล้วกันเฮ้ยโดดลงมา โอเค โอ้โหโดดออกมาทีไรเจออย่างนี้ตลอดเลยนะครับเฮ้ย ระเบิดอาหาขาขาดเลยอุ้ยมันเถื่อนจังวะ ผ้าโคนี่มันเถื่อนจริงๆ เหมือนเหมือนทั้ง map ตอนนี้มีผมใช้ เอ อาร์ อยู่คนเดียวครับที่เหลือเป็น เอส เอ็ม จี แล้วก็ปืนคล่องๆกันหมดเลย เนี่ยมันสายปืนคล่องจริงๆโอ้ยหลังแตกไป เฮ้ย สวย สวย โอ้โหมาอีก ฝั่งนู้นเขาเล่นแพ็กกันดีมากเลยครับอยู่รวมกันทั้งทั้งตี้เลย โอเคโทฟี่ ผมต้องเล่นแบบเดินช้าๆบ้างแล้วนะครับ โอ้โห โดนอะไรครับเนี่ย ฮะปืนอะไรอ่ะ โอ้โห burst mode ปืน burst mode นี่มันน่ากลัวจริงเลย ยิงทีหัวหลุดโอ้ระเบิดใครอ่ะ ไม่ใช่ของผมใช่ไหม โอ้ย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  โอ้ โอ้มี war machine แล้วฝั่งนู้น ยิงเข้าไปเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเราก็มีโอ้โหเขาก็มี <laughs> การที่จะเราเข้าไปโถม site เนี่ยมันเป็นอะไรที่ เดือดมากตายตัวหนึ่ง ไปอีกตัว recoil ค่อนข้าง หนักมือเลยนะครับปืนนี้ สวย สวย หน้าเรา จะปาไฟเหรอ มาดิโอ้ stuck เรียบร้อยแล้วโอ้อันนี้ตัวละลายเลยครับ <laughs> ปกติแค่หัวขาดขาขาดอันนี้ไปทั้งตัว อืมอย่าวัดอย่าวัด โอ้อยู่ข้างล่างนี่หว่าไซนี้ ผมหลงอีกแล้วเขาจะวิ่งตรงนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เอาตายแล้ว เพื่อนยิง ปืนนายแรงนะเพื่อน โอ้ย hip fire โอเคผมใส่เลเซอร์ hip fire ยังดีอยู่นะครับ เฮ้ยตกใจหมด น่าจะเปลี่ยนฝั่งเกิดละ โอ้โหปืนพกคู่ กระโดดยิงแห้งเลยครับ เฮ้ยทุกคนผมได้ minigun โอ้โห minigun โดน war machine ยิงแตก <laughs> ยังลั่นไม่ถึงห้าสิบนัดเลยมั้งครับนะ แห้งแล้ว อุ้ยอุ้ย shotgun โอ้โห reload อยู่ ผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นปลายปืน shotgun โผล่ออกมาแล้วแบบกด reload เลยพอดี เรียบร้อยเลยช็อตนี้ วาง trophy ก่อนนะครับถ้าเราจะเล่นตรงนี้ ไป อ้าวไม่ใช่คนนี่หว่า ปึ๊บ โอ้ยจิกหัวไปดอกนี้ ก็เดี๋ยวเติมเลือดก่อนแล้วกัน ผมวนดีกว่าผมวนดีกว่า อุ้ย วนมาเจอนายหูระยะนี้เน้นๆเลยครับ ยิงก่อนก็สวนได้นะครับ Galil อุ้ยหลังแตกเอ้า เอ้านึกว่าเพื่อน อ๋อ เพื่อนอยู่ข้างหลังมันอีกทีนึง แล้วทำไมมันไม่ยิงเพื่อนผมก่อนวะ สวนหมดอะไรยะนี้โอ้โหหัวขาดอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวหัวขาดไปสองรอบแล้วเนี่ย เสียงปืนนี่มันเร้าใจจริง มาดิ มาดิ โอ้โห เผาอีกแล้ว Reloading ไม่รู้ไฟเพื่อนไฟใครละ อุ้ย อะไรเนี่ยปามีดเหรอ อุ้ย นายถือผ่าแตงปลาอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โห <laughs> สายพานป่าว่ะ ถือผ่าแตงแล้วก็วิ่งปาขวาน โอ้โห อะไรครับเนี่ย <laughs> เปี้ยงโอ้ยเข้าซอกมือยังตายได้ ขวานอาบยาพิษนะครับ <laughs> โอเค ทุกคนเป็นไงบ้างกับปืน Galil ที่เข้ามาในซีซั่นหกของโควอนนะครับ บอกเลยว่าแรงไม่แรงไม่รู้โหดไม่โหดไม่รู้นะครับ แต่ว่ารูปทรงนั้นกินขาดครับผมชอบมากๆเลย มันแบบว่าย้อนกลับไปในวัยเด็กเลยนะครับ ในการถือ Galil ใน เอส เอฟ หรือว่า Counter หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วก็ถ้าหากทุกคนชอบคลิปรีวิวแบบนี้ใน Multiplayer นะครับ ก็ขอเข้ามาได้นะครับ ถ้าอยากให้มีอีกก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับคลิป Galil วันนี้ใน Black Ops Cold War ก็มีเท่านี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากเห็นผมเอามาเล่นใน Warzone ก็ลองคอมเมนต์ขอเข้ามาดูนะครับว่าอยากให้แต่งแนวไหนเล่นแนวไหนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกัน